กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของกวางสาวสวยคนซื่อ กวางเป็นคนเรียบร้อยว่าง่ายสอนง่าย มีความอดทนเจียมตัว แล้วก็นอบน้อมถ่อมตนอีกด้วย ไม่ว่าพ่อแม่จะบอกให้กวางทำอะไร เธอก็จะทำทุกอย่างตามที่พ่อแม่ของเธอบอก โดยที่เธอไม่เคยปริปากบ่นเลยสักคำ จนกวางอายุสิบเก้าปี พ่อแม่ของเธอก็เห็นว่าเธอสมควรจะออกเหย้าออกเรือน สมควรจะมีครอบครัวได้แล้ว ถึงกระนั้นพ่อแม่ของกวางก็ไม่ยอมให้กวางหาคู่ครองเอง พ่อของกวางจับเธอคลุมถุงชนกับไอ้เชิด ซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนแกนั่นเอง กวาง พ่อมีเรื่องจะคุยด้วยอะลูก อะไรเหรอจ๊ะพ่อ ปีนี้กวางอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบเก้าปีแล้วจ้า อืม สิบเก้าปีแล้ว เนี่ย ลูกชายของเพื่อนพ่อชื่อว่าเชิดอะที่อยู่บ้านเหนือ กวางรู้จักหรือเปล่า พี่เชิดบ้านเหนือ รู้จักจ้ะพ่อ อืม ไอ้เชิดอะปีเนี้ยมันอายุยี่สิบห้าปีแล้ว พอดีพ่อของมันอะมาปรึกษาพ่อเมื่อวานนี้เอง บอกว่าอยากจะหาเมียสักคนให้ไอ้เชิด อืม พ่อก็เห็นว่าไอ้เชิดเนี่ย หน่วยก้านมันดี แต่พ่อจ๊ะ พี่เชิดอะแกเป็นคนกินเหล้าเมายา งานการก็ไม่ทำนะจ๊ะพ่อ เอ้ย เวลาพ่อพูดอย่าพูดแทรกสิกวาง จ้ะพ่อขอโทษจ้า อืม ฟังพ่อพูดให้จบ ไอ้เชิดคนเนี้ยถึงจะไม่ค่อยเอางานเอาการ แต่ว่าฐานะทางบ้านก็ค่อนข้างจะมีฐานะอยู่พอสมควร ที่ทางเงินทองมันก็เยอะแยะมากมาย แถมไอ้เชิดอะยังเป็นลูกชายคนเดียวอีกด้วย ถ้าเกิดว่ากวางอยู่กินกับมันไปอ่ะ ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดของพ่อแม่ไอ้เชิด ก็ต้องตกเป็นของลูก ตกเป็นของไอ้เชิดแค่สองคนน่ะ รับประกันเลยว่ากวางลูกสาวของพ่อจะต้องมีความสุขตลอดชีวิตแน่นอนเลย พ่อคิดอย่างนั้นเหรอจ๊ะ ใช่ พ่อคิดอย่างเงี้ย แล้วกวางก็ต้องทำตามที่พ่อบอกด้วย ห้ามขัดขืน เพราะว่าพ่อได้คุยกับพ่อไอ้เชิดไว้แล้ว ตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเดือนหน้าเขาก็จะยกขบวนขันหมากมาสู่ขอลูก เอาตามที่พ่อบอกนะ อย่าให้พ่อต้องเสียหน้าละกวาง จ้ะพ่อ ถ้าพ่อคิดดีแล้วกวางก็ไม่ขัดขืนจ้า อืม ดีมาก ต้องแบบนี้สิลูก ถึงจะเรียกว่าเป็นลูกผู้กตัญญูของพ่อ <laughs> และหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนต่อมาขบวนขันหมากของไอ้เชิดบ้านเหนือ ก็เดินทางมาสู่ของกวาง บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความสุขและความชื่นมื่น ฝ่ายไอ้เชิดเจ้าบ่าวดูจะมีความสุขมาก มันกินเหล้าเรียกได้ว่าแก้วต่อแก้ว สูบบุหรี่มวนต่อมวน สร้างความสนุกสนานและความเพลิดเพลินให้กับงานแต่งเป็นอย่างมาก จนเพื่อนเจ้าบ่าวบางคนต้องร้องทักไอ้เชิด เอ้ยอย่ากินเหล้าเมายาให้เยอะนะเว้ยเจ้าบ่าว เดี๋ยวคืนเนี่ยส่งตัวเข้าหอจะทำการบ้านรอบแรกไม่ได้นะ <laughs> ไอ้เชิดมันได้ฟังมันก็เฉยๆ แถมยังสาดเหล้าลงคอเสียงดังอักอักอักอีกด้วย อืม ไม่ต้องห่วงหรอก ไอ้เรื่องเข้าหอเนี่ยข้าซ้อมมาอย่างดีแล้วเว้ย <laughs> บรรดาผู้ที่มาร่วมงานพูดจาหยอกล้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวอย่างสนุกสนาน ทุกคนก็หัวเราะชอบใจ มีเพียงแค่กวางเท่านั้นแหละครับท่านผู้ฟัง ที่เธอมีความอัดอั้นตันใจอยู่ เธอรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับชีวิตเธอเลย ที่เกิดมาทั้งที แม้แต่การเลือกคู่ครอง เธอก็ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกเองได้ แต่กวางเธอก็ต้องเก็บความรู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจนี้เอาไว้ เพราะคำว่าพ่อแม่ของเธอ ได้สัญญากับพ่อแม่ของไอ้เชิดเอาไว้แล้ว ถ้าหากว่ากวางทำอะไรบิดพลิ้ว ก็กลัวว่าชื่อเสียงของพ่อแม่จะต้องเสียย่อยยับเพราะกวางนั่นเอง กวางจึงต้องเก็บกลืนน้ำตาที่เจ็บช้ำน้ำใจของเธอเอาไว้ ยังไงซะเรื่องทั้งหมดมันก็ผ่านมาแล้ว กวางจะขอทำหน้าที่เมียให้ไอ้เชิด ให้ดีที่สุดครับท่านผู้ฟัง จนถึงเวลาสี่ทุ่มกว่า ก็ถึงเวลาส่งเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเข้าหอ หลังจากเสร็จงานแล้ว บรรดาแขกเหรื่อก็เดินทางกลับ ในห้องก็เหลือเพียงแค่ไอ้เชิดเจ้าบ่าว กับกวางเจ้าสาวเพียงแค่สองคนเท่านั้น เอ้น้องกวาง กวางรู้เปล่าว่าพี่แอบรักกวางมานานนั่นเนี่ย รู้เปล่า พี่มาแอบรักกวางตั้งแต่ตอนไหนครับพี่เชิด เนี่ย พี่ไม่เคยบอก กวางรู้หรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ย พ่อพี่ไปหาพ่อกวางวันนั้นน่ะ ไม่ได้ตั้งใจจะไปถามหาใครหรอก พี่เองนี่แหละเป็นคนบอกให้พ่อไปขอกวางมาทำเมีย ฮะ จริงเหรอจ๊ะพี่เชิด ทำไมพี่ทำอย่างนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าพี่รักชอบฉัน ทำไมพี่ถึงไม่ยอมมาจีบ ไม่ยอมไปมาหาสู่ฉันแบบปกติล่ะจ๊ะพี่ อืม ใครก็รู้ว่าพี่เป็นแบบนี้กวาง เอ๊ะ แล้วใครมันจะมาเอาพี่ พี่ไปจีบกวาง กวางจะคุยกับพี่เหรอ พี่ให้พ่อพี่ไปคุยถูกต้องแล้ว เนี่ย ไหนไหนกวางก็เป็นเมียพี่แล้ว ขอพี่ชื่นใจหน่อยนะ พี่เชิด พี่เมาแล้วว่านอนเถอะนะพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวหนูทำกับข้าวกับปลาให้กิน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะจ๊ะพี่เชิด เย้ได้ไงอ่ะ อย่างนี้ก็เสียฤกษ์เสียยามดิ นะ ไหนๆก็เข้าหอกันแล้วอ่ะ ขอพี่ชื่นใจหน่อยได้เปล่าเนี่ย โธ่ปฏิแกตแอปแป้ปฏิกีพี่เชิด พี่พูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะจ๊ะพี่ ลิ้นพี่พันกันหมดแล้วว่า ลิ้นพันหมด พูดอะไรวะ พี่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย เออนะ ขอพี่ชื่นใจหน่อยเหอะเดี๋ยวมันจะเสียเลิกเสียยามนะจ๊ะน้องกวาง พี่จะทำอะไรกวางอ่ะ ก็ผัวเมียกัน อยู่ด้วยกันในคืนแรกส่งตัวเข้าหอ กวางคิดว่าเขาจะทำยังไงกันน่ะ พี่เตรียมตัวสำหรับวันนี้มา เตรียมตัวมาตั้งนานแล้ว มามา มาให้พี่ take care ซะดีๆนะกวาง อุ๊ย อย่านะจ๊ะพี่เชิด เอามือออกไป พี่เชิดล้วงมือเข้าไปในนั้นไม่ได้นะ เอ๊ะทำไมจะล้วงไม่ได้อะ แบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าล้วงหรอกจะกวาง เขาเรียกว่าจกฉายาพี่ก็คือจอมจกเลือดเย็นแห่งบ้านเหนือ กวางไม่คุ้นเลยไงฉายาเนี้ย ก็คุ้นนะสิพี่ ฉายาพี่อะจอมจกแห่งบ้านเหนือ จกจนนิ้วเจ็บเลยใช่หรือเปล่าจ๊ะ ใช่ เมื่อก่อนพี่ไปร้านคาราโอเกะพี่จกแหลกร้านหมดอะ จกจนนิ้วเจ็บเลย <laughs> ไอ้ อย่ามัวแต่พูดมาก มามะ มาให้พี่ชื่นใจ มาทำหน้าที่ของคนเป็นเมียในคืนแรกเธอหน้ากวาง โธ่พี่เชิด ทำไมประสบการณ์ครั้งแรกของเราอะ ทำไมพี่ถึงไม่ทำให้มันมีความสุข ทำไมถึงไม่ทำให้ประทับใจล่ะจ๊ะพี่ ทำไมต้องทำในสภาพที่มึนเมาแบบนี้ด้วยล่ะจ๊ะ แบบเนี้ยกวางจะมีความสุขเหรอ มันจะไม่ใช่ภาพทรงจำที่ดีอะ แต่มันจะกลายเป็นความทรงจำที่เลวร้ายนะจ๊ะพี่เชิด พูดอะไรวะ เลวลงเลวร้ายอะไรมานี่เดี๋ยวพี่จะมอบความสุขอย่างที่กวางไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย <laughs> พอพูดจบไอ้เชิดก็ได้มอบความเป็นผัวให้กับกวางและประสบการณ์ครั้งแรกของกวางนี้กวางไม่ได้มีความสุขเลยมันเป็นความสุขที่เลวร้ายเพราะว่าไอ้เชิดกักขระ แถมสกปรกเป็นที่สุด คืนนั้นไอ้เชิดย่ำยีหัวใจของกวางไปหลายต่อหลายครั้งขนาดว่าไอ้เชิดเมาเมามันยังกระทำการได้ขนาดนี้ลองคิดดูสิครับท่านผู้ฟัง ถ้าเกิดว่าไอ้เชิดฟิตฟิตมันจะสามารถบรรเลงเพลงรักให้กวางได้มากมายขนาดไหน และหลังจากที่ไอ้เชิดและกวางได้อยู่กินกันแบบผัวเมียออกหน้าออกตากันอย่างถูกต้องแล้วก็ปรากฏว่าไอ้เชิดก็ไม่ยอมทำมาหากินอะไรเลย วันๆก็กินเหล้าเมายาขอเงินพ่อแม่ใช้อย่างไม่มีความละอาย ส่วนกวางเธอก็ทำไร่ทำนาบนที่ทางของพ่อแม่เธอ พอกวางเธอคิดว่าหากจะกินบนเงินทองของพ่อแม่ไอ้เชิดก็คงจะไม่เหมาะสม ถ้าหากว่าวันหนึ่งพ่อแม่ของไอ้เชิดเสียไป กวางกับไอ้เชิดก็ต้องลำบากแน่นอนหากไม่มีอาชีพอะไรรองรับ เมื่อกวางเธอคิดได้ดังนั้นเธอจึงสู้อุตส่าห์มานะบากบั่นทำงานอย่างหนักเก็บหอมรอมริบเงินทุกบาททุกสตางค์ของกวางนั้นแสนจะมีค่า เธออดออมเอาไว้เผื่อวันข้างหน้าจะได้ไม่ลำบาก ส่วนไอ้เชิดผัวของเธอก็ไม่ยอมทำมาหากินอะไรวันๆก็กินเหล้าเมายาหลังจากที่กวางทำงานกลับมาเหนื่อยๆไอ้เชิดมันก็ไม่ยอมดูดำดูดีไม่เคยช่วยงานเมีย แถมกวางกลับมาไอ้เชิดยังชอบพูดจาเสียหายๆให้กวางอีกด้วย ไอ้กวางกลับบ้านเย็นเกินไว้ ก็กวางไปทำนากลับมานะจ๊ะพี่เชิด ทำกับพ่อกับแม่ไม่มีใครช่วยก็เลยทำกันเยอะหน่อยกลับบ้านก็เลยค่ำไปหน่อยจ้ะพี่เฮ้ยพูดอะไรวะเนี่ยจริงเปล่า ไม่ใช่มึงไปคบชู้สู่ชาย ไปเที่ยวเล่นหูเล่นตากับผู้ชายตามที่นานะเว้ย อย่าให้กูรู้นะไอ้กวาง ถ้ากูรู้มึงเห็นดีแน่ นี่พี่เชิด พี่พูดอะไรพี่ก็ให้เกียรติฉันหน่อยสิยังไงซะฉันก็เป็นเมียพี่ และที่ออกไปทำงานเนี่ยก็เพื่ออนาคตของเรานะจ๊ะพี่ ถ้าเกิดว่าจับพลัดจับผลูมาโชคร้ายอ่ะ เราก็ยังพอมีเงินมีทองมีอาชีพของเรานะจ๊ะพี่เชิด เอ็งพูดงี้หมายความว่าไงวะ ก็ถ้าเกิดว่าสิ้นพ่อสิ้นแม่ของเราไปแล้วเนี่ย เราไม่มีที่พึ่งแต่เราก็ยังพอมีเงินเอาไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น มีอาชีพติดตัวไม่ต้องไปหางานหาการทำที่อื่น สร้างงานสร้างอาชีพบนที่บนทางของตัวเองนะจ๊ะพี่เชิดเอ้ยมึงพูดอย่างนี้มึงแช่งให้พ่อแม่กูตายมั้ยเนี่ยไอ้กวาง มึงพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย พ่อแม่กูยังอยู่ดีกินหวานเนี่ยยังอยู่มีความสุขจะตายด้วย เงินทองเยอะแยะมากมายเลยอะบ้านกูอะไม่ต้องทำอะไรด้วย รู้เปล่า สบายไปทั้งชาติเนี่ยยังงงอยู่เลยไปทำนากับพ่อแม่เนี่ยมันได้สักวันเท่าไหร่วะ ทำนาปิดจ็อบปิดฤดูกาลน่ะมันจะได้สักเท่าไหร่ ค่าปุ๋ยค่ายาค่าของ มันจะคุ้มทำเปล่า ไม่ต้องทำหรอกมานี่ มานั่งกินนอนกินอยู่ด้วยกันนี่สบายไม่ต้องทำอะไรเลย นะพ่อแม่ตายก็ขายที่ขายทางเอาเงินมาใช้สิวะ มึงคิดอะไรเยอะ โธ่พี่เชิด พี่คิดแบบนี้เหรอจ๊ะงอคิดแบบนี้สิทำไมอ่ะ ทำไมยังคิดไม่ได้อ่ะ โธ่พี่เชิด ถ้าพี่คิดแบบเนี้ยมันเป็นคนเนรคุณนะจ๊ะพี่ แทนที่พี่อ่ะเรี่ยวแรงกำลังดียังเป็นหนุ่มเป็นแน่นพี่น่าจะทำงานถ้าพ่อแม่แก่ตัวเจ็บป่วยมาเราจะได้ช่วยกันดูแลนี่อะไรของพี่อ่ะยังไม่ทันไรอะพี่ก็บอกว่าหนูว่าแช่งพ่อแม่พี่ให้ตายแต่ที่ไหนได้อะพี่อยากจะให้พ่อแม่ตายซะเอง พ่อแม่ตายพี่ก็จะขายที่ขายทางเอาเงินมากินซะให้หมดอ่ะ พี่คิดอย่างนี้ได้ยังไงอะพี่เชิดเอ้ยพูดมากไปแล้ว ไม่ต้องพูดมาก ถ้าไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็ ไป ไปทำกับข้าวกับปลามาให้กูกินเลย อย่าเสียเวลานะเว้ยคอยนานแล้วเนี่ย ไป จ้าพี่เชิดฉันจะไปเดี๋ยวนี้ละจ้า เหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้เกิดขึ้นกับกวางแทบทุกวันครับท่านผู้ฟังไม่มีวันไหนเลยที่กวางทำงานกลับมาเหนื่อยๆจะได้รับคำพูดที่ดีจากไอ้เชิด ไม่พูดดีก็ไม่ได้ว่าอะไรแถมไอ้เชิดยังมักจะดุด่าเธออีกด้วย แถมช่วงหลังๆมานี่ไอ้เชิดก็มักจะลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายเธออยู่บ่อยครั้ง ซึ่งความเจ็บช้ำน้ำใจนี้กวางไม่เคยระบายให้ใครฟังเลย พ่อแม่ของกวางกวางก็ไม่ให้รู้ เพราะกวางเธอคิดว่าถ้าหากว่าพ่อแม่ของกวางรู้เรื่องนี้พ่อแม่ของกวางก็จะต้องเสียใจและกวางก็ต้องเสียใจถ้าหากว่าเธอทำให้พ่อแม่ของเธอรู้สึกผิดนั่นเอง จากวันก็ผ่านเป็นเดือน จากเดือนก็ล่วงเลยมาเป็นปี ที่กวางจะต้องแบกรับความเจ็บช้ำน้ำใจนี้เอาไว้เพียงแค่คนเดียวไม่เคยสักครั้งที่กวางจะปิดปากให้ใครรู้ และแล้ววันหนึ่งก็ถึงเหตุการณ์ที่จะทำให้ชีวิตของกวางเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล เมื่อการมาถึงของโครงการหลวงโครงการหนึ่ง โครงการนั้นเป็นโครงการสร้างถนน และถนนที่โครงการหลวงมาสร้างนั้นก็คือถนนที่สร้างจากหมู่บ้านและทอดยาวผ่านที่นาที่กวางไปทำทุกวันด้วย และในโครงการนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นหัวหน้าคนงานเขามีชื่อว่าณรงค์ ณรงค์เป็นคนหนุ่มหล่อ smart หุ่นดีและแถมพูดจาไพเราะอีกด้วย และทันทีที่ณรงค์ได้เห็นกวางเขาก็เกิดจิตสมัครรักใคร่กวางขึ้นมาทันทีวันนั้นกวางจูงควายเพื่อไปที่นา ณรงค์ก็พูดจาทักทายตามปกติ สวัสดีครับน้องสาว ค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ น้องสาวชื่ออะไรครับพี่เห็นเดินทางผ่านที่นี่ทุกวันเลยครับ เออหนูชื่อกวางครับพี่ หนูอาศัยอยู่ที่บ้านโคกน้อยนี่แหละจ้าเนี่ยหนูพาควายไปที่นาจ้ะพี่ เหรอครับที่นาของน้องอยู่แถวนี้เหรอครับ ใช่จ้ะพี่เลยไปใกล้ๆนี้เองจ้ะโอ้โหพอดีเลยครับพอดีพี่มาทำทางจะต้องอยู่ที่นี่อีกนานเลยครับเหรอคะยินดีต้อนรับนะครับพี่ ครับน้องสาวยินดีมากๆครับกวาง จ้า แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอคะ พี่ชื่อนรงค์ครับ พี่เป็นหัวหน้าคนงานที่นี่ครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่ณรงค์ ครับ น้องกวาง และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าณรงค์ก็พูดจาทักทายหยอกล้อกวางทุกวันและทุกครั้งที่กวางผ่าน สร้างความดีอกดีใจและมีความสุขให้กับกวางมาก ถึงแม้ว่าความสุขนั้นจะเป็นความสุขเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วครู่ แต่เธอก็รู้สึกดี เพราะมันเป็นความสุขที่กวางไม่เคยได้รับจากใครเลย จนนานวันเข้าความรู้สึกของกวางที่มีต่อนรงค์ก็เปลี่ยนไป เธอมีความรู้สึกสนอกสนใจในตัวของณรงค์ขึ้นมา และก็ดูเหมือนว่านรงค์เองก็จะรู้ตัวด้วยว่ากวางมีความสนใจในตัวเขา แต่ตัวของณรงค์เองก็ยังคงพูดจาให้เกียรติกวางเสมอ ไม่ทำตัวลุ่มล่าม เพราะเขาก็รู้ว่ากวางก็มีครอบครัวอยู่แล้ว และด้วยความที่ณรงค์ ได้พูดคุยกับกวางทุกวัน เขาก็สังเกตว่ากวางเป็นคนที่มีสีหน้าที่เศร้าสร้อย และมีแววตาที่โศกเศร้า ณรงค์ก็เลยเกิดความสงสัย จึงได้ถามกวางไปตรงๆ น้องกวางครับ พี่ถามอะไรกวางสักอย่างสิ อะไรเหรอคะพี่ณรงค์ เออทำไมกวางถึงเป็นคนมีสีหน้าเศร้าสร้อยทุกวันเลยครับ แววตาของกวาง ดูเหมือนเป็นคนไม่มีความสุขเลยอะ เหรอคะพี่ณรงค์ กวางดูอย่างนั้นเหรอคะ ใช่ครับ มีอะไรกวางก็บอกพี่ได้นะ ถือว่าพี่เป็นพี่ชายอีกคนก็แล้วกัน ค่ะ พี่ณรงค์ คือว่าชีวิตแต่ละวันของกวาง กวางไม่มีความสุขเลยค่ะ ทำไมเหรอครับกวาง หรือว่าแฟนของกวางเขาไม่เอาใจใส่ครับ ใช่ค่ะพี่ณรงค์ แฟนกวางอ่ะเขาไม่เอาใจใส่กวางเลย แถมไม่เคยพูดจาให้เกียรติกวางด้วย แถมเขายังลงไม้ลงมือกับกวางบ่อยครั้งด้วย กวางไม่มีความสุขเลยค่ะ เอ้า แล้วตอนที่มาจีบกันแรกๆอ่ะ กวางไม่รู้เหรอครับ ว่าเขาเป็นคนอย่างเงี้ย ไม่ค่ะพี่ณรงค์ แฟนของกวางอ่ะเขาชื่อพี่เชิด เขาไม่เคยมาจีบกวางเลยค่ะ เขาเป็นคนบ้านเหนือ กินเหล้าเมายา กวางไม่อยากจะได้เขาเลยค่ะพี่ เอ้า แล้วทำไมกวางไม่อยากได้เขา ทำไมถึงแต่งงานกับเขาล่ะครับ กวางถูกจับคุมถุงชนจ้ะพี่ พ่อกวางบังคับให้กวางแต่งงานกับเขาค่ะ โธ่กวาง น่าสงสารจริงๆเลยครับ แล้วอยู่กินกันมานานแล้วยังครับเนี่ย ก็เป็นปีแล้วจ้ะพี่ณรงค์ โธ่กวาง กวางต้องทนความขมขื่นแบบนี้เป็นปีเลยเหรอครับ ใช่ครับพี่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก บอกใครก็ไม่ได้ครับพี่ณรงค์ โธ่กวางครับ พี่สงสารกวางจริงๆเลยครับ ขอบคุณพี่ณรงค์มากๆค่ะ ยังไงซะ มันก็เป็นกรรมเก่าของกวาง กวางขอชดใช้หนี้กรรมให้หมดในชาตินี้ ชาติหน้าขอให้กวางเจอคนดีๆ เจอคนที่กวางรัก เจอคนที่เขาให้เกียรติกวางนะคะพี่ โธ่กวาง ไม่น่าเลย และหลังจากที่ณรงค์รู้ความจริง ว่าทำไมกวางถึงมีสีหน้าที่เศร้าสร้อย ดูเหมือนกวางไม่มีความสุข พอเขารู้เขาก็เกิดความสงสารกวางมาก และดูเหมือนว่าความรักที่ณรงค์มีต่อกวางนั้นมันจะสมอก ยังไงซะ เขาก็จะหาทางบอกกวางให้ได้ เขาหมายมั่นปั้นมือว่ายังไงเขาก็จะบอกกวาง แล้วเขาก็อยากจะพากวางไปอยู่ด้วย อยากจะไปสร้างชีวิตใหม่ให้กวาง อยากจะให้กวางมีความสุขที่แท้จริง โดยที่เขาเป็นผู้มอบให้ครับ จนวันหนึ่ง หลังจากที่กวางทำนาเสร็จ ขณะที่กำลังจะเดินทางกลับ ณรงค์ก็ได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีบอกกับกวาง กวางครับ พี่มีเรื่องจะบอกครับ อะไรเหรอครับพี่ณรงค์ เออพูดได้แป๊บเดียวนะคะ กวางต้องรีบกลับ ถ้าเกิดว่ากวางกลับค่ำกว่านี้แฟนกวางจะต้องลงไม้ลงมือกับกวางแน่เลยค่ะ กวาง พี่มีเรื่องอยากจะบอกกวางครับ อะไรเหรอครับพี่ณรงค์ คือว่า พี่รักกวางครับ วายปาติแกตจริงเหรอครับพี่ณรงค์ จริงครับกวาง โธ่แอปแป้ปฏิกียูริตัส มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่ ก็เกิดขึ้นตั้งแต่วันแรกที่พี่เจอกวางนะครับ มันเป็นรักแรกพบครับกวาง โธ่แต่ว่ากวางอ่ะมีผัวแล้วสิครับพี่ แต่ว่า เออกวางครับ แฟนกวางอ่ะเขาปฏิบัติกับกวางแบบเนี้ย กวางมีความสุขหรือเปล่าล่ะ ไม่ครับพี่ กวางไม่มีความสุขเลยค่ะ กวางครับ แล้วกวางรักพี่บ้างหรือเปล่า โธ่พี่ณรงค์ทำไมพี่ถามแบบเนี้ย ถ้ากวางพูดออกไปอ่ะ กวางก็ต้องดูเป็นคนเลวสิคะ กวางมีผัวแล้วว่า ถ้าเกิดว่ากวางยังรักพี่อีกคนนึง กวางก็ต้องเป็นคนเลวในสายตาคนอื่นสิคะ กวางครับ กวางรักพี่หรือเปล่า รักค่ะพี่ณรงค์ แล้วกวางก็รักพี่มาตั้งนานแล้วด้วย ถ้างั้น กวางหนีไปอยู่กรุงเทพกับพี่ไหมครับ อะไรนะคะพี่ณรงค์ พี่จะพากวางหนีไปอยู่กรุงเทพกับพี่ แล้วพี่จะให้กวางทำอะไรอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรครับกวาง บ้านพี่อ่ะเป็นร้านสะดวกซื้อ ครอบครัวของพี่ก็ถือว่ามีฐานะที่มั่นคง เราจะทำงานทำการกันที่กรุงเทพ สร้างชีวิตใหม่กันที่นั่น พี่สัญญาครับ ว่าพี่จะไม่ทำให้กวางเสียใจ จะไม่ทำให้กวางร้องไห้ เหมือนอย่างที่กวางเจออยู่ตอนนี้แน่นอนครับ จริงหรือเปล่าคะพี่ณรงค์ แต่ว่าถ้าเกิดกวางอ่ะทิ้งแฟนกวางไปแล้วอ่ะ กวางก็ต้องเป็นคนเลวนะคะพี่ แล้วพี่อ่ะจะรักคนเลวๆแบบกวางได้เหรอคะ กวางครับ กวางไม่ใช่คนเลวเลย กวางอยู่ผิดที่ผิดทาง แล้วถ้าเกิดว่าสิ่งที่กวางเจออยู่เนี้ย มันเป็นเรื่องที่คนรับได้ ก็ขอให้คนที่รับได้เหล่านั้นน่ะ เจอเรื่องแบบที่กวางเจอก็แล้วกัน ส่วนคนเลวแบบกวางอ่ะ พี่ขอให้กวางอ่ะออกจากชีวิตแบบนี้ และไปใช้ชีวิตที่มีความสุขกับพี่เถอะครับ พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ทำให้กวางเสียใจเลยครับ พี่สัญญานะคะพี่ณรงค์ พี่พูดแล้วนะคะ กวางเสียใจมาตลอดชีวิตแล้ว พี่อย่าให้กวางต้องมาเสียใจกับพี่ณรงค์ เพราะว่าพี่ณรงค์เป็นผู้ชายที่กวางรัก อย่าให้ผู้ชายที่กวางรักอะ ทำให้กวางต้องเสียใจเลยนะจ๊ะพี่ ครับถ้างั้นเราไปด้วยกันเลยนะครับกวาง ไปกันแบบนี้เลยเหรอคะพี่ ไม่ให้กวางไปเก็บข้าวของเครื่องใช้เสื้อผ้าของตัวเองก่อนเลยคะ ไม่ต้องหรอกครับกวาง ไปกันแบบนี้แหละครับ เดี๋ยวเสื้อผ้าอาภรณ์ข้าวของเครื่องใช้อ่ะเดี๋ยวพี่จะหาให้ใหม่ นะครับ ก็ได้ค่ะพี่ณรงค์เพราะว่าข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านของกวางก็ไม่ค่อยมีอะไร เสื้อผ้าก็มีแต่ตัวเก่าๆทรัพย์สินเงินทองที่กวางมีกวางก็พกติดตัวอยู่ตลอดเวลาถ้างั้นไปได้เลยค่ะพี่ณรงค์ จากกวาง ขอบคุณมากๆนะครับที่กวางไว้ใจพี่ จากพี่ณรงค์ขอให้พี่ณรงค์รัก แล้วก็ทำอย่างที่พี่ณรงค์สัญญากับกวางไว้นะคะ ครับกวาง พี่จะดูแลกวางให้ดีไม่ให้กวางเสียใจเลยครับ ค่ะพี่ณรงค์ หลังจากนั้นกวางกับณรงค์ก็หนีไปด้วยกัน ทั้งสองคนไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพมหานคร และตั้งแต่ที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ณรงค์ก็ทำตามที่สัญญาเอาไว้เขาไม่เคยพูดจาและไม่เคยทำร้ายให้กวางต้องเจ็บช้ำน้ำใจเลย เขาคอยดูแลกวางอย่างดี และทั้งสองคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขครับ ฝ่ายของไอ้เชิดผัวเก่ากวางตั้งแต่กวางหนีไปมันก็ไม่ได้เสียอกเสียใจอะไร มันยังคงกินเหล้าเมายาใช้ชีวิตอย่างไร้สาระอย่างที่มันเคยทำทุกวัน จนพ่อแม่ของไอ้เชิดตายไอ้เชิดก็ขายที่ขายทาง แล้วก็เอาเงินที่ได้จากการขายที่เอามาใช้กินใช้เที่ยวจนหมดอย่างที่มันเคยพูดเอาไว้ และหลังจากที่ไอ้เชิดสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว ไอ้เชิดก็ใช้ชีวิตเป็นคนเร่ร่อน นอนตามศาลาวัด และไม่มีญาติพี่น้องคนไหนเหลียวแลสนใจและให้ความช่วยเหลือไอ้เชิดเลยแม้แต่คนเดียวครับ ท้ายที่สุดไอ้เชิดก็เสียชีวิตที่ศาลาวัดแห่งนั้นโดยไม่มีใครสนใจใยดีเลย ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ